แล้วก็เรื่องของเยียวยาน้ำท่วมปลายปีที่แล้วเดี๋ยวอาจารย์มาส่งการบ้านอีกทีหนึ่ง
อันนี้ตรวจสอบอยู่ใช่ค่ะอันนี้ตรวจสอบจากในส่วนของกระทรวงเกษตรก็ได้ข้อมูลมาในรายละเอียดก็จริงๆเขามีรายละเอียดให้เยอะนะคะแต่ว่าในหลักคือที่จ่าย ช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วคือ28จังหวัด
อ๋อเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นมีเข้าใจว่าตัวเลขอยู่ประมาณ49จังหวัดนะจากปภเนี่ย
ก็ยังขาด
มี
ตอนนี้
ไปอยู่
ขอความช่วยเหลือจริงๆแล้ว61จังหวัดนะคะ
28
โอ
61 นะ
้ ค่ะ
ใช่ค่ะ
จ่ายไปแล้ว20เท่าไหร่นะท่าน
28 จังหวัด
28
28จังหวัดค่ะ
เหลืออีก30กว่าจังหวัดเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะท่านเฉลิมชัยบอกว่าเรื่องนี้เวลาช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านเนี่ยนะครับถ้าอะไรที่เป็นงานในของกระทรวงเกษตรเองเนี่ยทำให้จบภายใน60วันท่านใช้คำนี้เลยนะ
อืม อืม อันนี้มันเกินมาแล้ว
แต่ถ้าอยู่นอกเหนือกระทรวงท่านเนี่ยอันนี้ก็คงจะไปนั่นไม่ได้สมมติออกไปจากกระทรวงเกษตรแล้วก็ไปเจอคลังกับ
ถูกค่ะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยที่จะต้องเบิกจ่ายใช่ครับใช่ครับ
ติดขัดตรงจุดไหนอืม
ค่ะเพราะว่าการสำรวจเนี่ยมันมีการทำงานของหลายหลายหน่วยงานในคณะกรรมการกว่าเขาจะ
เดี๋ยวคืบหน้าอาจารย์มารายงานอีกทีหนึ่ง
คุยกันได้ข้อสรุปอำเภอมาจังหวัดจังหวัดไปกระทรวงเนี่ยแล้วถ้ามันทุกอย่างมันเรียบร้อยตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมาถึงระดับกระทรวงแล้วมันไม่ช้าหรอกค่ะ
ครับ ครับได้ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ